สวัสดีเพื่อนๆชาว Thorakhong.com นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับตัว Nokia Asha 310 นะครับซึ่งถือเป็นสมาร์ทโฟนราคาประหยัดนะครับราคาอยู่ที่ 3,150 บาทเท่านั้นเองนะครับด้วยรูปลักษณ์ภายนอกนะครับก็จะสังเกตว่าหน้าจอจะมี ขนาด 3 นิ้วนะครับมีขนาดที่เหมาะมือกระทัดรัดมากนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะมีกล้องนะครับนี่ฮะ มีกล้องนะครับมีความละเอียด 2 ล้านพิกเซลนะครับมาให้ในตัวด้วยนะครับฝาหลังก็ค่อนข้างที่จะ ออกแบบมาได้อย่าง ดูแข็งแรงทนทานนะครับแล้วก็ทนทานเลยทีเดียวแล้วก็มีสไตล์ผิวมันวาว glossy นะครับแล้วก็มีลวดลายอยู่ด้านใน นะครับในตัวผิวของวัสดุด้วยนะครับก็ฝาหลังนี้สามารถเปิดออกได้นะครับแล้วก็สามารถถอดเปลี่ยนแบตได้นะครับแล้วก็ตัวรุ่นนี้พิเศษอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถใส่ซิมได้2ซิมนะครับ นะโดยที่เวลาเราสวมซิมเข้าไปเนี่ยนะครับในช่องนี้นะครับสวมซิมภายนอกนะครับ มันก็จะสามารถ ใช้งานได้ทันทีโดยไม่ต้องรีสตาร์ทเครื่องนะครับนี่คือข้อดีข้อหนึ่งของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะครับ ถัดมาจะเป็นช่อง Micro USB Micro ขออภัยครับ Micro SD นะครับก็เราสามารถที่จะซื้อการ์ดมาใส่นะครับหน่วยความจำเพิ่มได้นะครับ ตัวนี้หน่วยความจำสามารถใส่ได้สูงสุดถึง32 กิกนะครับ ด้านนี้ก็จะมีปุ่ม volume นะครับสังเกตมีปุ่ม volume นะครับเพิ่มลดเสียงตรงนี้ส่วนปุ่มนี้นะครับปุ่มนี้จะเป็นปุ่มที่เอาไว้ล็อกหน้าจอนะครับก็สามารถที่จะกดปุ่มนี้ปุ๊บ มันก็ปิดหน้าจอได้นะครับถ้าสมมุติจะเข้าไปก็กดปุ่ม power ตรงนี้ นะครับการเข้าใช้งานเนี่ยก็ง่ายๆนะครับก็คล้ายๆกับสมาร์ทโฟนอื่นๆนะครับก็คือจะเจอหน้า lock screen ตัวนี้นะครับเราก็ ปลดล็อกโดยการสไลด์นะครับนิ้วออกก็จะเข้าสู่หน้า รวมของแอปพลิเคชันทั้งหมดนะครับโดยหน้าแรกเนี่ยเราก็สามารถที่จะ เลื่อนสไลด์นะครับเพื่อไปยังหน้า shortcut ที่เราสร้างเอาไว้ ตัวนี้จะเป็นหน้าส่วนของไอคอน shortcut ต่างๆที่เราสามารถเลือกเพิ่มเติมได้นะครับ ตัวไหนที่เป็นแอปที่ใช้งานบ่อยๆก็สามารถลากนะครับแตะค้างแล้วก็ลากแอปมาไว้ที่หน้าจอนี้ได้นะครับ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าถัดมานะครับ เป็นหน้าของ การใช้งานโทรศัพท์นะครับเราสามารถที่จะ กดเพื่อโทรหา เพื่อนๆนะครับได้เลยทันทีนะครับ ทีนี้เนี่ย สิ่งสำคัญของรุ่นนี้นะครับจุดเด่นของมันก็คือนะครับมันจะสามารถ เล่น Line นะครับ Facebook Twitter นะครับสังเกตว่าเราจะเห็นว่ามีแอปพลิเคชันพื้นฐานที่เป็นพวกโซเชียลต่างๆเนี่ยให้เราได้เข้าใช้งานเข้าถึงใช้งานได้จากตัว เครื่องโทรศัพท์เครื่องนี้เลยทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวเราจะลองดูที่แอป Line กันก่อนละกันนะครับ นี่นะครับก็ ด้วยระบบปฏิบัติการ S40 นะครับก็ถือว่า ทำออกมาได้ดีพอสมควรนะครับในส่วนของตัว interface นะครับเรียกว่าทำให้เราใช้งานได้ อย่างคุ้นเคยสำหรับผู้ที่เคยใช้สมาร์ทโฟนอย่าง iPhone หรือ Android อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ใช้วิธีการที่แตะ touch สไลด์นะครับหรือว่า pinch zoom อะไรต่างๆเนี่ยก็คือใช้นิ้วสัมผัสได้ในลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ นี่นะครับหน้าตาของ Line นะครับเราก็สามารถที่จะเข้าไปแชทคุยกับเพื่อนๆได้นะครับนะฮะ ในนี้ก็จะมีสติกเกอร์มาให้แล้วนะครับอัตโนมัตินะครับมีอยู่2แบบด้วยกันให้เลือกนะครับตอนนี้ยังไม่เห็นว่ามี ในส่วนของการดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้หรือเปล่านะครับอันนี้ยังไม่เจอนะครับก็จะมีมาให้เพียงแค่2แบบให้เลือกตามมาตรฐานของ Line นะครับ เราก็สามารถพิมพ์นะครับ แชทกับเพื่อนได้เช่นเดียวกันนะครับ เพิ่มเพื่อนก็คือเมนูคล้ายคลึงกันหมดนะครับ เวลาออกก็กดโอเคออกไปนะครับ ถัดมานะครับมาดูส่วนของ Facebook กันบ้างนะครับ ลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับก็คือโทรศัพท์รุ่นนี้นอกจากว่าจะเชื่อมต่อนะครับ Data ผ่านซิมมือถือที่มีอยู่ข้างในนะครับที่เราเปิดแพ็กเกจบริการเอาไว้เราก็สามารถที่จะเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ได้ด้วยนะครับก็เรียกว่าเขาให้มาครบเลยทีเดียวนะครับการสื่อสารทั้งในรูปแบบของ Wi-Fi Bluetooth นะครับอะไรต่างๆก็มีมาให้ในตัวนี้ครบครันเลย นี่นะครับก็เป็นหน้าตาของ Facebook นะครับ interface ที่ ดูแบบง่ายๆนะครับก็สามารถอ่านได้เล่นได้นะครับ นะฮะ ก็แตะเลื่อนไปขึ้นขึ้นลงลงนะครับ เราก็สามารถ ไลค์นะครับข้อความต่างๆรูปภาพต่างๆได้จาก Facebook แอปที่อยู่บน Nokia Asha 310 ตัวนี้ได้เลยนะครับ นะฮะก็นี่คือหน้าตาเมนู หน้าจอรวมของมันนะครับของแอปตัวนี้เราสามารถดูข้อความอะไรต่างๆได้แอดเพื่อนอะไรได้นะครับ ถัดมานะครับมาดูที่ Twitter นะครับ Twitter นะครับเราก็สามารถที่จะ อ่านข่าวไทม์ไลน์ต่างๆนะครับที่เราได้ follow ไว้นะครับ นะ ก็ง่ายๆเหมือนกันนะครับสไลด์ดูได้นะครับ ก็เมนูก็คล้ายคลึงกันนะครับ ดู mention ต่างๆนะครับการเชื่อมต่อต่างๆจากเพื่อนๆของเรานะครับ นะ ก็บางทีก็อาจจะมีหน่วงๆบ้างนะครับ อันนี้ก็ต้อง ยอมรับนิดนึงนะครับ แต่ถือว่าถ้าเทียบกับราคาแค่นี้นะฮะ แล้วได้ฟังก์ชันขนาดนี้ก็เรียกว่าครบครันเนี่ยก็ยอมรับได้นะครับ ก็ดูฟังก์ชันต่างๆ ก็ค่อนข้างให้มาครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องคิดเลขนะครับ มีเมลด้วยนะครับ แอปเมลก็คือเอาไว้ เชื่อมต่อกับ Gmail นะครับ หรือ Yahoo ก็ได้นะครับ เราก็สามารถที่จะ เข้าไปเซต Account ของเราได้ Radio นะครับ ก็มีวิทยุฟังก์ชัน FM Radio Tuner เข้ามาในตัวด้วยนะครับ เราเสียบหูฟังแล้วก็สามารถเปิดวิทยุฟังได้ นะครับ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวเนี้ย เขาจะให้แอปพลิเคชันนะครับ เป็นพวกเกมจาก EA นะครับ ฟรี 40 เกมเลยทีเดียวนะครับ ก็ที่ติดตั้งมาแล้วก็จะมีบางส่วน แต่ว่ายังมีอีกหลายตัวนะครับ ที่เราสามารถเข้าไปได้ดาวน์โหลดใน EA นะครับ ในเกมนี้นะครับ เกม Give นะครับ ในแอปตัวนี้เราเข้าไปปุ๊บก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปฟรีที่เขาให้มาเพิ่มเติมได้นะครับ ผมเคยลองโหลด Tetris มานะครับ เป็นเกมยอดฮิตนะครับ ที่เรา นิยมเล่นกันตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับ นี่นะฮะ ปึ๊บ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ช่วยให้ คลายแก้เบื่อไปได้นะครับ เวลารถติดหรือว่า รอรถเมล์หรือว่านั่งอยู่บน รถไฟฟ้าอะไรต่างๆนะครับ เราก็สามารถ เล่นเกมพวกนี้เหล่านี้ได้นะครับ นะครับ ก็เล่นเพลินๆไปนะครับ ก็เป็นอีกจุดเด่นอย่างหนึ่งนะครับที่ทางโนเกียพยายามที่จะ ใส่เข้ามาให้ทำให้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกใน การตัดสินใจนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับสำหรับผู้ที่ อยากจะได้สมาร์ทโฟนราคาประหยัดนะครับ นะเพียงแค่ 3,150 บาทเท่านั้นเองนะ ก็ได้ครบนี่นะครับมี Nokia Map มาให้ด้วยนะครับ Weather นะครับแล้วก็มี อีกหลายๆเกมที่สามารถเลือกเล่นได้นะครับ นะ ก็ถือว่าสำหรับ ผมแล้วนะครับได้ลองเล่นดูแล้วก็ อาจจะเจอปัญหาในเรื่องของการ ดาวน์โหลดนะครับที่ อาจจะมีติดขัดอยู่บ้างนะครับ แต่ว่า ถ้าเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ดีๆ ก็สามารถดาวน์โหลด เกมได้อย่างรวดเร็วเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สามารถเล่น Facebook Twitter Line ได้ครบเนี่ยก็เรียกว่า สุดคุ้มแล้วล่ะครับนะฮะก็ถือว่าเป็นเครื่องที่ ตอบโจทย์การใช้งานโซเชียลเน็ตเวิร์ก ในขั้นพื้นฐานได้เป็นอย่างดีนะครับ ในราคาที่ ตัดสินใจได้ง่ายนะครับ ก็สำหรับ รีวิวนี้ก็คงจะต้อง จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ยังไง ฝากผลงานของ Thorakhong.com ไว้ ให้กับแฟนๆ ได้ติดตามกันต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณทางโนเกียประเทศไทยด้วยนะครับ ที่ส่ง Nokia Asha 310 มาให้เราได้ทดสอบนะครับ ขอบคุณมากครับ